ของพระเจ้าในเช้าวันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ ดีมากๆสำหรับชีวิตของเรานะครับ เราอยู่ในคริสตจักรอยู่ใน ท่ามกลางพี่น้องผู้เชื่อที่รวมตัวกันที่เราเรียกว่าคริสตจักรนี่คือศูนย์รวมพลัง ของชีวิตนะครับวันนี้หัวข้อ ศูนย์รวมพลังชีวิตสิ่งที่ชีวิตนี้ขาดไม่ได้คริสตจักรคือ บ้านที่เราขาดไม่ได้คือครอบครัวที่เราขาดไม่ได้เพราะว่าเป็นที่ทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์เราจะมาดูด้วยกันนะพระราชกิจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับคริสตจักรนะครับ ใน EP ก่อนหน้านั้นจะเป็น EP ที่ พระราชกิจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ ทำงานในพระราชกิจของพระเยซูคริสต์พระเยซูคริสต์ทำพระราชกิจของพระองค์ โดย กำลังจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นะ แล้วก็ EP จากนี้ไปจะเป็น EP ที่พระราชกิจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เกี่ยวข้องกับคริสตจักรนะครับเราจะมาดูด้วยกันเนาะคริสตจักรเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ ในพระธรรมของพระเจ้าที่เตรียมให้พี่น้องนะครับเราจะอ่านด้วยกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะใคร่ครวญ ศึกษาด้วยกันนะครับ ในพระธรรม1โครินธ์บทที่3ข้อที่16นะครับได้บอกว่าคริสตจักรเป็น วิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ท่านทั้งหลายรู้แล้วไม่ใช่หรือว่าพวกท่านเป็นวิหารของพระเจ้าและพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่ในพวกท่าน พี่น้องเราขอบพระคุณพระเจ้านี่คือศูนย์รวม ของพลังชีวิต ฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ รวมอยู่ในคริสตจักรนะพระองค์ทรงให้คริสตจักรของเราเนี่ยนะเป็น ที่สถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องครับเรา ทำความเข้าใจเรื่องของคริสตจักรสักเล็กน้อยนะเพราะว่าคริสตจักรไม่ได้เป็นอาคารสถานที่ ไม่ได้เป็นห้องประชุมนะแต่คริสตจักรคือ ผู้เชื่อที่รวมตัวกัน ผู้เชื่อที่มีความสัมพันธ์รวมกันเป็นหนึ่งเดียวด้วยกันนะคริสตจักรจะมีคริสตจักรที่เป็นท้องถิ่นนะอย่างเช่นคริสตจักรบัพติสต์หาดใหญ่ของเราก็เป็นคริสตจักรท้องถิ่นที่รวมตัวกันนะก็จะมีคริสตจักรท้องถิ่นแบบนี้เยอะแยะมากมายเลยตั้งอยู่ในที่ต่างๆในเมืองในหมู่บ้านในชุมชน แล้วแต่นะฮะตอนนี้มันก็จะมีคริสตจักรที่รวมกันออนไลน์ด้วยนะเป็นคริสตจักรออนไลน์แล้วก็จะมีคริสตจักรสากลซึ่งหมายความว่าผู้เชื่อทุกคนในโลกใบนี้เนี่ยนะครับรวมกันเป็นคริสตจักรเดียวของพระเยซูคริสต์นั่นก็คือคริสตจักรสากลพี่น้องครับเมื่อพูดถึงคริสตจักรขอให้เราได้นึกถึงผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ ทุกคนในโลกใบนี้ และผู้เชื่อที่รวมตัวกันที่อยู่ตามท้องถิ่นต่างๆนะครับผู้เชื่อที่รวมกันในโซเชียลพี่น้องครับนี่คือคริสตจักร การเข้ามารวมตัวกันในคริสตจักรคือ การรวมตัวที่ มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่ด้วย พี่น้องครับเราขอบพระคุณพระเจ้านี่คือศูนย์รวมพลังชีวิต นี่คือแหล่งพลังชีวิตนี่คือการรวม ตัวของผู้ที่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยรวมตัวกันพี่น้องครับเมื่อเรารวมตัวกันเนี่ยมันมีพลังเกิดขึ้นเมื่อเรารวมตัวกันเนี่ยมันมีกำลังที่จะก้าวเดินต่อไป นะครับฉะนั้นขอพระเจ้านำเราเนาะ พระเจ้าพระเยซูคริสต์ทรงตั้งคริสตจักรสร้างคริสตจักรเพื่อที่จะเป็น พระวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นเองนะแล้วเราขอบพระคุณพระเจ้าที่เรามีส่วนในคริสตจักรของพระเจ้าเอเมนไหมครับเราเป็นคนหนึ่งในคริสตจักรที่ เข้ามาร่วมในพลังชีวิตตรงนี้นะครับ ในข้อพระคัมภีร์ ข้อหนึ่งนะครับในเอเฟซัสบทที่2ข้อที่22นะพระเยซูคริสต์สร้างคริสตจักรให้เป็นที่สถิต ของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์ และในพระองค์นั้นพวกท่านก็กำลังถูกก่อร่างสร้างขึ้นด้วยกันให้เป็นที่สถิตของพระเจ้าโดยพระวิญญาณ พี่น้อง พระเจ้าสร้างคริสตจักรพระเยซูคริสต์สร้างคริสตจักรและพระองค์ทรงสร้างคริสตจักรคือชีวิตของเราแต่ละคนซึ่งเป็นอวัยวะในคริสตจักรนั้นพระองค์ทรง สร้างเรา แต่ละคนแต่ละคนเข้ามาเป็นอวัยวะเป็นเหมือนอิฐเป็นเหมือน หินที่ รวมตัวกัน ของอาคารนะแต่เราเป็นคริสตจักรซึ่งเป็นผู้เชื่อที่รวมตัวกันเข้ามาแต่ละคนแต่ละคนรวมกันเข้ามา พระเจ้าทรงก่อร่างสร้างคริสตจักรโดยให้เราเป็นส่วนในคริสตจักรของพระเจ้าพี่น้องครับพระเจ้ากำลังสร้างชีวิตของเราพระเยซูคริสต์กำลังสร้างชีวิตของเรา แต่ละคนในแต่ละเรื่องในแต่ละด้าน ทุกด้านของชีวิตพระเยซูคริสต์กำลังสร้างชีวิตของเราให้เป็นอวัยวะในคริสตจักรของพระองค์ที่แข็งแกร่ง ขอพระเจ้านำเราพี่น้อง ในเวลานี้พระเจ้าก็สร้างพวกเราผ่านทางเครือข่ายอินเทอร์เน็ตผ่านทางชุมชนของเราที่นี่ผ่านทางคริสตจักรออนไลน์ของเราแบบนี้นะครับฉะนั้นทุกวันเราจะรับการสร้าง จากพระเยซูคริสต์ เพื่อ ชีวิตของเราจะเป็นที่สถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์เอเมนนะครับ ขอให้เราได้รับการสร้างในด้านความคิด สติปัญญาในด้านคำพูดการกระทำในด้านความอดทนนะในด้านความรักในด้านความเชื่อในด้านความบริสุทธิ์ขอให้เราได้ถูกสร้างในทุกๆด้านให้รอบด้านในชีวิตของเราก็จะเป็นชีวิตที่ เป็นส่วนหนึ่งในคริสตจักรที่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่นั่นเองนะครับขอพระเจ้านำเรานะครับนะ แล้วก็ ในคริสตจักรนะครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัส เข้ามาในคริสตจักรพระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสกับคริสตจักรของพระองค์ในพระธรรมวิวรณ์บทที่2ข้อที่7นะครับใครมีหูก็ให้ฟังข้อความที่พระวิญญาณตรัสกับคริสตจักรทั้งหลายคนที่ชนะเราจะให้เขากินผลจากต้นไม้ที่ให้ชีวิต ที่อยู่ในเมืองบรมสุขเกษมของพระเจ้า พระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัส กับคริสตจักรพระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสกับผู้เชื่อที่รวมตัวกัน พระวิญญาณตรัสกับคริสตจักรที่ เป็นหนึ่งเดียวนะเป็นปึกเป็นพันนะเป็นกลุ่มก้อนนะเป็นมวลชนนะของพระเจ้านะพระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสกับเรา พี่น้องครับ เราจะได้ยินเสียงของพระเจ้าชัดเจนเมื่อเราได้เข้ามารวมอยู่ในคริสตจักรของพระเจ้า รวมอยู่ในสามัคคีธรรมกับผู้เชื่อ รวมกับคริสตจักรของพระองค์ถ้าเราแยกออกไปเราจะไม่ได้ยินเสียง ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัส ผ่านทางคริสตจักรของพระองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสว่าอย่างไรตรัสว่าคนที่ชนะ พี่น้องครับคนที่ชนะ คนที่ชนะชนะอะไรนะ คือชนะความบาปชนะโลกใบนี้ชนะการล่อลวงของซาตานวิญญาณชั่วคริสตจักรเป็นศูนย์รวมพลังชีวิตเป็นแหล่งพลัง ฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะให้เรามีพลังในการที่จะต่อสู้แล้วก็มีชัยชนะเหนือ สงครามฝ่ายวิญญาณเหนือ เหยื่อล่อเหนือความบาปทั้งหลายที่ซาตานเนี่ยนะหยิบยื่นเข้ามาล่อลวงเข้ามานะเราจะมีชัยชนะแล้วในพระคำของพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์บอกว่า เรานะคนที่มีชัยชนะเหนือความบาปเหนือซาตานวิญญาณชั่วเนี่ย พระวิญญาณบริสุทธิ์จะให้เขากินผลจากต้นไม้ ที่ให้ชีวิต พี่น้องครับ ในปฐมกาลเนี่ย อาดัมเอวาเนี่ยได้พลาดไปจาก ต้นไม้แห่งชีวิตผลไม้ที่ให้ชีวิตนะเพราะว่า เลือกที่จะไปกินผลไม้แห่งความดีความชั่วแล้วก็สูญเสียกันมีชีวิตนิรันดร์ไป เนาะ แต่เราขอบพระคุณพระเจ้าพระองค์ทรง ให้คริสตจักรเกิดขึ้นพระองค์ทรงสร้างคริสตจักรขึ้นและพระองค์ทรงให้พระวิญญาณบริสุทธิ์สอนเราตรัสกับเราพูดกับเราเพื่อที่เราจะมีชีวิตที่มีชัยชนะเหนือ บาปเหนือซาตานวิญญาณชั่วแล้ววันสุดท้ายพี่น้องครับพระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสกับเราว่าพระองค์จะให้ เราได้กินผลไม้ แห่งชีวิต ได้กินผลไม้ ที่ให้ชีวิต เราขอบพระคุณพระเจ้านะครับนี่คือพระสัญญาของพระองค์นี่คือสิ่งที่พระองค์จะให้กับเราและในเวลานี้พี่น้องครับเราก็ได้ชีวิตนิรันดร์จากพระเจ้าแล้วนะครับเราได้ชีวิตผ่านทางการทรงไถ่ของพระเยซูคริสต์เราได้ชีวิตผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เข้ามาในชีวิตของเรา พระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสกับเรา ในวิวรณ์บทที่2ข้อที่11ข้อ1นะใครมีหูก็ให้ฟังข้อความที่พระวิญญาณตรัสกับคริสตจักรทั้งหลายคนที่ชนะจะไม่ได้รับอันตรายจากความตายครั้งที่สองเลย พี่น้องครับนั่นหมายถึงการพิพากษาในบึงไฟนรก การต้องทุกข์ทรมานในบึงไฟนรก ชั่วกัปชั่วกาลตลอดนิรันดร์ที่นั่นเนี่ยคนที่มีชัยชนะ จะไม่ต้อง ถูกพิพากษาจะไม่ได้รับอันตรายในความตาย ครั้งที่สอง เราขอบพระคุณพระเจ้านี่คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ตรัส กับคริสตจักรพี่น้องครับคริสตจักรนะเป็น ศูนย์รวมของผู้เชื่อที่มาเพื่อที่จะฟังเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์และในวิวรณ์บทที่2ข้อที่17นะครับ ก็พระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัส ว่าใครมีหูก็ฟังข้อความที่พระวิญญาณตรัสกับคริสตจักรทั้งหลายเราจะให้มานาที่ซ่อนอยู่แก่คนที่ชนะ และจะให้หินขาวแก่เขาด้วย พี่น้องครับพระองค์จะให้มานาก็คือ อาหารแห่งชีวิตพระองค์จะให้ชีวิตพระองค์จะให้การเปิดเผยพระองค์จะให้ได้เรียนรู้และเข้าใจพี่น้องครับคริสตจักรเป็น ที่ที่พระวิญญาณบริสุทธิ์จะตรัสอะไรก็แล้วแต่ที่พระองค์ต้องการเปิดเผยต้องการให้เราได้รู้และเข้าใจพระองค์ทรงให้คริสตจักรเป็นศูนย์รวมที่เราจะเข้ามาแล้วก็ได้รับการเปิดเผยที่นั่นนะแล้วก็คนที่ มีชัยชนะเท่านั้นจะได้รับการเปิดเผยชนะต่อโลกต่อความบาปทั้งหลายจะได้ยินได้ฟังได้สิ่งที่พระเจ้าเปิดเผยแล้วก็จะได้หินขาวนะครับหินขาวนี้คือสัญลักษณ์แห่งชัยชนะ สัญลักษณ์ยักษ์แห่งชัยชนะที่พระเจ้าประทานให้กับผู้ที่ชนะ ทุกคนนะครับ และบนหินนั้นจะมีชื่อใหม่จารึกไว้ซึ่งไม่มีใครรู้เลยนอกจากผู้ที่ได้รับนะในหินขาวตรงนั้นจะมีชื่อสลักลงไปนะไม่มีใครรู้ว่าชื่อนั้นที่ เราได้รับใหม่จากพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นจะเป็นแบบไหนนอกจากคนนั้นเท่านั้นเลยนะครับพี่น้องครับ สรุปนะ เราขาดคริสตจักรไม่ได้ ศูนย์รวมพลังชีวิตคือคริสตจักรนั้นเราขาดไม่ได้เพราะ นะหนึ่งเราถูกสร้าง มาในคริสตจักรถ้าเราไม่ได้อยู่ในคริสตจักรเราจะไม่ได้รับการสร้างเลย พี่น้องครับเราอยู่ในคริสตจักรพระเจ้าทรงสร้างความรักของพระองค์ขึ้นมาในชีวิตของเราในคริสตจักรเพราะในคริสตจักรจะมีคนหลากหลายที่จะทดสอบ ชีวิตของเราที่ถูกสร้างนะ จะมีคนที่น่ารักคนที่ไม่น่ารักจะมีคนที่โอ้โหหลากหลายรูปแบบเหลือเกินและถ้าเราไม่ได้อยู่ในคริสตจักรเราจะถูกสร้าง ความรักใน ชีวิตของเราไม่ได้เลยนะครับฉะนั้นพระเจ้าทรงสร้างเราให้เรายกโทษให้อภัยให้เราเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้เราแบ่งปันให้ปรนนิบัติกันและกันให้ถ่อมให้เชื่อฟังกันถ้าเราอยู่ตัวคนเดียวเราแยกออกจากคริสตจักรสิ่งเหล่านี้จะสร้างในชีวิตของเราไม่ได้เลยฉะนั้นพระเจ้าให้คริสตจักรของเรา ให้คริสตจักรเกิดขึ้นเพื่อเราจะได้รับการถูกสร้างนั่นเองนะครับเราขอบพระคุณพระเจ้า นะ เราขาดคริสตจักรไม่ได้เพราะคริสตจักรเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พี่น้องครับ เรามาอยู่ในคริสตจักรนะพี่น้องผู้เชื่อทุกคนนะที่เชื่อในพระเจ้าแล้วในเวลานี้นะครับถ้าพี่น้องอยู่ใน ที่ใดที่หนึ่งแล้วก็ยังไม่ได้มีคริสตจักรท้องถิ่นไปผูกพันตัวนะขอให้ท่านได้เข้าไปผูกพันตัวกับคริสตจักรท้องถิ่นพี่น้องที่เป็นสมาชิกของคริสตจักรท้องถิ่นแห่งใดแห่งหนึ่งแล้วนะครับขอให้ท่านได้ผูกพันตัวกับคริสตจักรเข้าร่วมสามัคคีธรรมกับพี่น้องในคริสตจักรนะฟังคำเทศนาของศิษยาภิบาลผู้รับใช้พระเจ้าของท่านนะครับแล้วก็ร่วมสามัคคีธรรมเพราะว่านั่นคือ วิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ถ้าผู้เชื่อบอกว่าโอ้ฉันเชื่อในพระเยซูคริสต์นะอาจจะมาพบมาเจอข่าวประเสริฐเรื่องราวของพระเจ้าในอินเทอร์เน็ตใน YouTube หรือในช่องทางหนึ่งทางใดก็แล้วแต่นะแล้วก็เอาสารภาพบาปแล้วก็ ตัดสินใจรับเชื่อในพระเยซูคริสต์แต่ว่า แยกตัวหรือยังไม่ได้ผูกพันตัวกับคริสตจักรท้องถิ่นในที่ใดที่หนึ่งนะ ท่าน ยังไม่ได้รับการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์ท่านไม่มีพลังหรือฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์เมื่อท่านแยกออกไปนะครับ นะฉะนั้นขอให้ท่านได้เข้ามาเพราะว่าคริสตจักรคือที่สถิต เป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะเราจะได้รับกำลังของพระเจ้าของพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยมากขึ้นมากขึ้นนะครับเนาะคือเมื่อเราเชื่อเนี่ยเราก็ได้บังเกิดใหม่ได้ชีวิตใหม่ชีวิตฝ่ายวิญญาณนะครับแต่ชีวิตนั้นจะไม่มีพลังก็จะเป็นเหมือนเด็กจะเป็นเหมือนทารกที่ไม่มีกำลังจะเป็นเด็กอยู่อย่างนั้นแต่ถ้าเราเข้ามาในคริสตจักรเราก็จะมีกำลังขึ้นเราก็จะมีพลัง ฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิตของเรามากขึ้นมากขึ้นนะเราขาดคริสตจักรไม่ได้เพราะเรา จะได้ยินเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ผ่านทางคริสตจักร นะ เราจะไม่ได้ยินเสียงของ พระวิญญาณบริสุทธิ์เมื่อเราออกห่างจากคริสตจักรเราแยกตัวจากคริสตจักรเราหันหลังให้กับคริสตจักรเราปฏิเสธคริสตจักรเราแตกแยกนะเราจะไม่ได้ยินเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์เมื่อเราแยกตัวออกจากคริสตจักรเราจะได้ยินเสียงของตัวเองเราจะได้ยินเสียงของโลกโลกก็จะบอกว่าคริสตจักรไม่ดีคริสตจักร แย่นะคนนั้นไม่ดีคนนั้นไม่น่ารักคนนั้นไม่โอเคนะโลกจะบอกกับคุณอย่างนั้นแล้วคุณก็จะได้ยินเสียงของโลกได้ยินเสียงของตัวเองที่เอาแต่ใจตัวเองแล้วเสียงของพระเจ้าเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเลือนลางไปจะไม่ได้ยินจะค่อยๆหายไปฉะนั้นเราขาดคริสตจักรไม่ได้เพราะเมื่อเราขาดคริสตจักรเราจะไม่ได้ยินเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์อีกต่อไป นะเราจะไม่ได้ยินเสียงที่มาจากพระเจ้าพระเจ้าตรัสกับเรานะบอกอะไรกับเราเราจะไม่ได้ยินนะเพราะเราจะฟังในสิ่งที่ รื่นหูเราจะฟังในสิ่งที่โลกให้กับเราโลกยกย่องชมเชยให้เกียรติให้ วัตถุสิ่งของให้ความสำเร็จให้ ความสนุกสนานความเริงสำราญโลกให้สารพัดที่รื่นหูแล้วเราก็จะไม่ได้ยินเสียงของพระเจ้าอีกต่อไป ขอพระเจ้านำเรานะเราขาดคริสตจักรไม่ได้เราขาดศูนย์รวมพลังชีวิตนี้ไม่ได้เพราะว่าเราจะไม่ได้ยินเสียงของพระองค์อีกประการหนึ่งนะครับเพราะคริสตจักรคือศูนย์รวมพลังเพื่อชัยชนะ พี่น้องเมื่อเราไม่ได้อยู่ในคริสตจักรเราถูกแยกออกไปจากคริสตจักรกำลังของเราจะ จำกัดเราจะไม่มีกำลังที่จะต่อสู้ กับชัยชนะ นะ อย่าลืมว่าศัตรูของเราคือ ซาตาน มันวนเวียนรอบๆชีวิตของผู้เชื่อเหมือนกับสิงโตคำรามที่จะ ตะครุบเหยื่อ เมื่อไหร่ที่เราออกจากคริสตจักรเมื่อนั้นเราจะถูกตะครุบเราจะไม่มีพลัง นะครับ พี่น้องเคยดูคลิป ซาฟารีหรือชีวิตที่อยู่ในท้องทุ่งที่มีสิงโต คอยตะครุบ เหยื่อนะ เหมือนกับ ฝูงวัวกระทิงที่ มันแยกออกไปแล้วก็มันถูกรุมนะแต่เมื่อวัวกระทิงเนี่ยมันรวมตัวกันแล้วก็ต่อสู้กับสิงโตมันก็มีชัยชนะ นะฉะนั้นเช่นเดียวกันนะชีวิตของเราในฝ่ายวิญญาณเนี่ยเราจะ แยกออกไปไม่ได้เพราะแยกออกไปเมื่อไหร่คืออันตรายแต่ถ้าเราอยู่ในคริสตจักรอยู่ใน ศูนย์รวมพลังชีวิตนี้เราก็จะมีพลังชีวิตที่จะมีชัยชนะเหนือการต่อสู้เหนือการโจมตีนะพระเจ้าจะให้เรามีกำลังนะเราขอบพระคุณพระเจ้าพี่น้องครับ นี่คือศูนย์รวมพลังชีวิตที่เราขาดไม่ได้ในชีวิตนี้เราขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงให้คริสตจักรที่ สร้างเราเอเมนไหมครับ นะ ข้อคิดคำถามนะพี่น้องครับ ฉันกำลังถูกสร้างขึ้นในคริสตจักรอย่างไรบ้างพี่น้องคริสตจักรสร้าง พี่น้องในเรื่องของความอดทนเป็นอย่างไรในเรื่องของความรักเป็นอย่างไรในเรื่องของความถ่อมใจถ่อมตัวเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของความบริสุทธิ์ความชอบธรรม พระเจ้าสร้างในคริสตจักรสร้างพี่น้องอย่างไรบ้างนะในเรื่องของวินัยฝ่ายวิญญาณในเรื่องของวินัยในการอ่านพระคัมภีร์ในวินัยในเรื่องของการ ปฏิบัติรับใช้การทุ่มเทฝ่ายวิญญาณเป็นอย่างไรบ้างผมเชื่อว่าพี่น้องกำลังถูกสร้างแต่ละคนแตกต่างกันเอเมนไหมครับแล้วก็กำลังก้าวเดินไปแล้วก็ถูกสร้างอย่างต่อเนื่องความรักที่อดีตที่ผ่านมาเป็นระดับหนึ่งตอนนี้มันดีขึ้นแล้วความรักที่มันเพิ่มมากขึ้นทุกวันเอเมนไหมครับเนาะการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าหรือ การอุทิศถวายตัวแต่เดิมอาจจะมีระดับหนึ่งแต่ตอนนี้มันก็มีการถูกสร้างให้มากขึ้นมากขึ้นเอเมนไหมครับนะแล้วอีกหลายๆด้านนะในเรื่องของวินัยเรื่องของการเฝ้าเดี่ยวเรื่องอะไรต่างๆนะผมเชื่อว่าพี่น้องกำลังถูกสร้างขึ้นอย่างเยอะแยะมากมายฉันจะฟังเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างไรให้ได้ยินชัดเจนพี่น้องครับ ให้มาใกล้ชิดอยู่กับคริสตจักรผูกพันตัวในคริสตจักร แล้วเราจะได้ยินเสียงของพระองค์ชัดขึ้นชัดขึ้นนะเสียงรบกวนนะข้างนอกของโลกของสิ่งต่างๆจะถูก ปิดกั้นไปจะถูกยกออกไปนะเมื่อเราอยู่ในคริสตจักรเราจะได้ยินเสียงที่เป็นมาจากพระองค์นั้นมากขึ้นดังนั้นจะฟังเสียงของพระเจ้าได้พระวิญญาณอย่างชัดเจนก็ผูกพันตัวกับคริสตจักร ข้อที่3จะบอกคนอื่นให้ร่วมในการทรงสถิตของพระวิญญาณได้อย่างไรพี่น้องครับเราจะเจอคนที่เป็นผู้เชื่อที่แยกตัวออกจากคริสตจักรแยกตัวออกจาก งานของพระเจ้านะเราเป็นคนหนึ่งที่พระองค์ทรงให้เราเป็นเครื่องมือเพื่อที่จะหนุนจิตชูใจให้กับพี่น้องของเราที่ กำลัง หลงไปนะให้กลับมานะ คำพูดของท่านถ้อยคำที่ท่านจะสื่อออกไปจะพูดออกไปหรือ ข้อความที่จะส่งออกไปให้กับพี่น้องของเราเหล่านั้นเนี่ยนะเป็นถ้อยคำที่มาจากพระเจ้าขอให้ท่านได้ส่งหนุนใจพี่น้องให้กลับเข้ามาอยู่ในการผูกพันของคริสตจักรนะครับเนาะและในช่วงเวลานี้ สถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 ทำให้ผู้คนไม่ได้มาในคริสตจักรทำให้ผู้คนใช้เวลากับตัวเองมากขึ้นบางคนอาจจะ ออกห่างจากความผูกพันตัวหรือสามัคคีธรรมกับคริสตจักรขอให้พี่น้องได้ส่งลิงก์ส่งแชร์ออกไปนะพี่น้องนั้นก็จะได้กลับเข้ามาอยู่ในการ อยู่ในศูนย์รวม ของพลังชีวิตอยู่ในคริสตจักรต่อไปฉะนั้นอย่าลืมที่จะส่งแล้วก็หนุนใจพี่น้องนะครับนะเราขอบพระคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้อะไรคือข้อคิด ชีวิตจากพระคำของพระเจ้าและอะไรคือ สิ่งที่ เราจะตอบสนองด้วยการเชื่อฟังทำตามนะให้เราใช้เวลานี้คิดใคร่ครวญแล้วก็บันทึกลงไปนะครับสิ่งที่ พระเจ้าประสงค์ ในชีวิตของเราก็คือการทำตามนั่นเองนะครับให้เราใช้เวลาในอธิษฐานต่อพระเจ้า พระบิดาเจ้าข้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ที่พระองค์ทรงให้ข้อคิดกับเราในหลายๆด้านพระองค์เจ้าข้าเราขอพึ่งพระองค์เราต้องการที่จะมีชีวิตที่อยู่ในคริสตจักรอยู่ในการ สามัคคีธรรมกับผู้เชื่อขอพระองค์ทรงโปรดที่จะนำเราปกป้องเราจากสิ่งล่อลวงจากโลกจาก วัตถุสิ่งของและขอให้เราได้ ยืนหยัดอดทนแล้วก็ที่เราจะมีชัยชนะเหนือสงครามไฟวิญญาณพระองค์เจ้าค่ะ ขอพระองค์อวยพรพี่น้องทุกคนและขับเคลื่อนแล้วก็นำพาพี่น้องทุกคน ตามพระประสงค์ของพระองค์อธิษฐานร่วมกันในพระนามพระมหาเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอบคุณพระเจ้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพวกเราทุกๆคนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
เราร้องต่อพระองค์ เราร้องเรียกนามพระเจ้า ให้พระองค์เสด็จมา รักษาแผ่นดิน นี้